นี่ กับทอดเนื้อแดดเดียว พ่อใหญ่สายลาวก็คนบ้านๆ ก็กินแบบบ้านๆ ล่ะพี่น้อง ถั่ว นี่ นี่เนื้อแดดเดียวนี่ อยู่ร้านพ่อใหญ่นี่ มีจำหน่าย อยากเข้ามา สวัสดีครับพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าๆ มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็มาเกี่ยวหญ้าอยู่สวนเด้ แม่บ้านลาวก็เอาข้าวมาส่ง กับข้าวมื้อนี้ก็มีตำถั่ว ปิ้งไก่ ทอดเนื้อแดดเดียว ปลาดุก ที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำสวรรค์ พ่อใหญ่ต้องขาดบ่ได้ ต้องลองก่อน กับบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง หาแนวลองมื้อนี้มากินนำกันเด้บัด ตำส้มถั่ว นี่ กับทอดเนื้อแดดเดียว แซ่บพี่น้อง แซ่บ มา มา มากินนำกัน ครับบรรยากาศยามเช้าๆ มีปลาดุกปิ้งนำเด้พี่น้อง ปลาดุกปิ้งกับส้มถั่ว ข้าวเหนียวสวย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศยามเช้าๆ นี่ละ พ่อใหญ่สายลาวก็คนบ้านๆ ก็กินแบบบ้านๆ ล่ะพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บแซ่บ มื้อนี้ฝูงบินต่ำก็บ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง เพราะว่ายามเช้า พ่อใหญ่สายลาวกินยามเช้า มื้อฝูงบินต่ำก็บ่ค่อยหลาย ผักถั่ว นี่ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ตำถั่วนี่กับข้าวเหนียว อยากเนื้อแดดเดียว ร้านพ่อใหญ่สายก็มีจำหน่ายอยู่เด้อพี่น้อง มีทอดให้อยู่เด้ ผู้ใด เนื้อแดดเดียวนี่ อยู่ร้านพ่อใหญ่นี่ มีจำหน่าย อยากก็มา สั่งได้ แซ่บพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แซ่บคัก บรรยากาศยามเช้าๆ เด้ พ่อใหญ่สายลาวออกมาเกี่ยวหญ้าให้งัว แม่บ้านลาวก็เอาส้มตำกับเนื้อทอดกับปิ้งไก่ปิ้งปลามาส่งลาว ลาวก็บ่ได้มากินนำดอก กินผู้เดียวล่ะ พ่อใหญ่สายกินผู้เดียวลาวก็แซ่บ ผู้อยู่ผู้เดียวก็ลาวคือเก่าล่ะ มากินส้มตำเนื้อทอด แวะมาร้านพ่อใหญ่สายนี่ละ บ้านกระดอ หมู่ 15 ตำบลน้ำคำ มาโลดครับพี่น้อง อำเภอเมือง แซ่บ แซ่บ นี่ครับพี่น้องเอ้ย เห็นพ่อใหญ่สายกินก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่สายแด่ กับบรรยากาศยามเช้าๆ ได้มื้อนี้ พ่อใหญ่ลาวเปลี่ยนกินเวลายามเช้าๆ ข้าวเช้าลาว กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่สายแด่ อยากกินหยังก็แวะเวียนมาร้านพ่อใหญ่สายได้ เนื้อทอด มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างล่ะพี่น้อง เนื้อแดดเดียวก็มี หลังจากนั้นพ่อใหญ่สายก็สิได้เอาหญ้าไปให้งัวได้บัดนี้ เสร็จภารกิจจากการกินข้าวกินน้ำของลาวล่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ